สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 22 เมษายน 256 เนาะวันนี้เรามาติดรถ CBR 250R นะครับ รถใหม่เลย ไมล์รถอยู่ที่ 309 3,924 กิโลนะครับตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจเนาะบิดรูกุญแจเลยพังเลยขโมยรถไปเลย เดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยดูนะครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ ติ๊กติ๊กถ้าใครโดนรถเรานะครับ รถมันจะไม่ร้องเนาะจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยแต่ขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละ ผมจะไม่ร้องเลย ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับกุญแจเราสมมุติกุญแจผีเนี่ยแทงเข้าไป ผมจะบิดพร้อมสตาร์ทนะครับ บิดปุ๊บ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นจะขโมยเรากันน้ำนะครับ แต่อันนี้เราไม่โชว์กันละ สมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ นี่กุญแจรถนะครับ ลืมล็อกรถเขาแทงรูกุญแจรถไปเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีระยะ100 เมตรนะครับเฮ้ยเขามาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ ครับ จะอยู่ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะการขโมยราคา CBR 250 อยู่ที่1,600นะครับ จะแพงกว่ารุ่นอื่นเนาะพอดีระบบนี้จะสุดยอดกว่าเพื่อนหน่อย การขโมยราคา1,600เฉพาะ CBR 250 รุ่นอื่นจะเป็น1,200นะครับ วันนี้ติดไปอีกคันเนาะ CBR 250 นะครับ วันที่ 22 เมษายน 256 โอเคครับ